สวัสดีครับ น้าแป๊ะอีซูซุนะครับวันนี้พบกันวันอาทิตย์นะฮะวันหยุดวันนี้เลิกดีนะฮะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบ น้าแป๊ะมาส่งมอบความสุขให้กับเพื่อนสมาชิกใน MU-X Family Club ของเรานะครับ เสียงชัดไหมครับ ชัดไหมครับ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะฮะ เก้าโมงแล้วประมาณเก้าโมงเช้านะครับ วันหยุดน้าแป๊ะก็ทำงานนะครับ มาส่งมอบความสุข เลิกลูกค้าสำคัญที่สุดนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกสักครู่นะครับ ชัดไหมครับ แอดมินบอกว่าชัดนะครับ หล่อไหมครับ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้เป็นเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถนะฮะคันที่แต่งจากนักมลนะฮะเป็นตัว MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant สีขาวมุก รถฮอตๆเลยนะฮะพี่เล็กได้แล้วนะครับ อันนี้พี่เล็กจากลพบุรี พาไปหาเจ้าของรถเลยครับคุณเล็กสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเล็กหรือคุณสุรพงศ์นะครับ
ครับ
วันนี้เลิกเลิกวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับเริ่มวันนี้ครับ
เห็นพี่เล็กบอกว่าวันทำงานหยุดไม่ได้หยุดเลยทำทุกวัน
ใช่ฮะหยุด
ว่างเฉพาะวันอาทิตย์น้าแป๊ะก็เลยมาส่งมอบความสุขให้
ครับ วันนี้ได้เลิกพอดีครับ
เลิกดีนะฮะ
ครับ
เออเป็นไงฮะติดตามน้าแป๊ะเหมือนกัน
ครับ เป็นแฟนคลับน้าแป๊ะอยู่ครับ
<laughs> จากที่ไหนนะครับ
<laughs> จากลพบุรีครับ
อ๋อจากลพบุรีดีใจนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวโพสต์หน่อยครับเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะครับ ลพบุรีอำเภออะไรครับพี่เล็ก
อำเภอ อำเภอเมืองครับ
อ๋ออำเภอเมืองติดตามกันไปอยู่ใน MU-X Family Club
ครับ
เออทำไมถึงให้ไปแต่งที่นากมลครับ
อ๋อก็เป็น อ่าร้านแต่งที่ได้มาตรฐานด้วยครับ
อืมแล้วเห็นน้าก็ไป
รถใหม่
จูไป
ครับ
ให้น้ากมลแต่งประจำ แต่งอะไรบ้างครับคันนี้
ก็มีฝากระโปรงครับล้อช่วงล่างโช้คนะครับแล้วก็คิ้ว
อืม เออ
ครับประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะเดี๋ยว เอ่อแอดมินมา เดี๋ยวเล็กดูไปด้วยกันเลยอันนี้เป็นฝากระโปรง เค เอ็ม Racing นะฮะทรง A นะฮะอันนี้เป็นของน้ากมลเองเลย
ครับ ครับ
ช่องช่องไฟจะเรียบร้อยแล้วก็ลายมันจะ texture มันจะดีนะครับเข้ารูปเลยแล้วข้างข้างในนี่ก็ทำเรียบร้อย
อืม
คู่กับ Kevlar แล้วที่พี่เล็กสั่ง
ครับ
กระจกมองข้างใส่ Kevlar นะ
เออ
ใช่
ซูมหน่อย
มาซูมใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวพาชมรถหน่อยอันนี้เป็น Kevlar นะของน้ากมลนะครับ
ครับ
ไม่รู้น้ากมลดูอยู่ป่ะนะ Good morning นะน้ากมลสวัสดีตอนเช้านะครับ
เออ เออ
น้ากมลสุดยอดเลยครับ
ครับ
ร้านนี้ก็คิ้วน้ากมลนะครับของน้ากมลคิ้วดำด้านมันมีดำด้านกับดำเงา จะเข้ารูปพอดีแล้วก็อันนี้ ที อี สามเจ็ดหยอดแดงนะขอบสิบแปด
ครับ
ยาง Nitto สี่สองศูนย์นะฮะแล้วก็ ข้างข้างในเป็นโช้คนะฮะ โช้ค Profender Twin Series นะครับ อ่าด้านหลังนะครับ คิ้วเหมือนกันอันนี้ยางแบบซูมใกล้ๆหน่อยน้อง
ปาดจอขึ้นแค่นี้ก็เลยงง
อ๋อ อ่า แล้วก็นี่ครับของแท้ต้อง เค เอ็ม Racing นะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะอันนี้เป็นซับแข้งนะครับ ซับแข้งไม่รู้แอดมินผมก้มได้ป่ะ <laughs> ครับ เอ่อซับแข้งนะครับน่าจะลงนิ้วครึ่งหลังลงสองนิ้วนะฮะพร้อมสปริงโหลด อันนี้เป็นเซตของนากมลเลยนะครับ เค เอ็ม Racing นะครับ by กมลการยางนะอยู่คลองหกธัญบุรีนะครับ ให้ชมรอบคันเลยฮะฟิล์มก็ Ultimate นะฮะ นาโนเซรามิกนะรับประกันสิบปี คิ้วเขาเรียบร้อยนะครับ ภายใน อ๋อนี่ฝากระโปรงคืนนะฮะ แล้วก็พรม หกดี นะแป๊ะปูให้ทั้งคันนะครับ ดูด้านหน้าครับพอดีฝากระโปรงอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้ถอดไว้ อันนี้พรม หกดี กล้องบันทึกหน้านะแป๊ะก็ให้นะครับ เรียบร้อยอันนี้คือ Elegant นะครับ หนึ่งจุดเก้า แต่ตอนนี้ จำไม่ได้แล้วเป็น Elegant นะครับเพราะจัดทรงเรียบร้อย นะไปพ่นด้านในทีฝากระโปรงมอนซ่าเอ้ยโทษนะฮะฝากระโปรง เค เอ็ม Racing ของนักกมลนะฮะโทษทีครับฝากระโปรง เค เอ็ม Racing นะครับ ฝากระโปรง เค เอ็ม Racing นี่เป็นตัวใหม่ของนักกมลเลยนะครับ เออมีทั้งกระบะแล้วก็ มิว เอ็กซ์ All New มิว เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ Kevlar นี่จะเข้ากันเลยกระจกมองข้าง มันเป็นเซตเลยนะครับ ลองโพสอีกที
ก็เลยมองไม่ค่อยออก
ได้ได้มา เดี๋ยวเจอท่านเจ้าของรถอีกทีครับ
ครับ ครับ
เราจะได้ให้พี่เล็กเขา พูดอะไรหน่อย ชอบไหมครับ
ครับชอบครับ
ชอบนะครับ ผมและนะครับผมก็ดีใจนะฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับรถคันนี้ที่มอบความสุขให้กับ
ครับ ครับ
พี่เล็กนะครับ มีอะไรโทรหาน้าแป๊ะได้ตลอด เมื่อกี้น้องบอลทีมงานอธิบายแล้วนะครับ
ครับอธิบายครับ
รถเนี่ยก่อนส่งมอบเนี่ยจะต้องเรียบร้อยเช็งวับ
อืม
เมื่อวานนี้พอดีจัดงานด้วยได้ดูแลพอสมควร
อืม
ยังไงพี่เล็กฝากกับเพื่อนสมาชิกหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็มาเป็นครอบครัว มิว เอ็กซ์ ด้วยกันนะครับ โอเคครับไม่มีอะไร
ถ้าเกิดใครอยากได้รถนะฮะสมาชิกท่านใดเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ต้องการจะใช้รถช่วงสงกรานต์นะครับบางรุ่นบางสีตอนนี้ All New มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง เรามีเลยนะครับ inbox หรือปรึกษาหาน้าแป๊ะได้ไม่ว่า เรื่องไฟแนนซ์เรื่องอะไรก็ตามนะฮะ inbox หาน้าแป๊ะหรือโทรหาน้าแป๊ะได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สาม นะครับน้าแป๊ะยินดีให้คำปรึกษาถ้าตอบช้าหน่อยตอบนะครับบางทีบางทีติดงาน ติด <laughs> ตอบ inbox นู่นนี่นั่นนะก็พยายามนะครับ ฮะยังไงจากฟาร์ม MU-X น้าแป๊ะขอฝากไว้ด้วยนะครับ เอ่อฝังหวังว่าเอ่อคงมีคงมี มีอะไรก็โทรหาน้าแป๊ะได้ตลอด เสียงชัดนะ ยังไงวันนี้ ไลฟ์นี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันไลฟ์หน้ายังไงขอบคุณพี่เล็กมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่เล็ก
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ